เขาเอ็กซเรย์สมองและสมองเส้นฝอยแตกเยอะ นอนอย่างเดียวก็
เดินไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้ต้องไถตัวเนี่ยมันคล้ายงูอ่ะโอ้โห
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ท้อ
ลุกไม่ได้จริงๆคืออัมพาตก็คืออัมพาตจริงๆครับ
รู้ไม่ไหวแล้วอาหารเสริมตัวนี้สั่งด่วนเลยนะ ขวดแรก5หยดต่อมื้อ4มื้อได้5วันลุกเองได้ ผมสมควรอ้ายวงครับเป็นพ่อของผู้ป่วย
ผมกิตอ้ายวงครับเป็นผู้ป่วยครับ
เริ่มต้นที่เป็นความดันทานยาขาดตอนไปวิ่งแก๊ปแบบนี้แหละล้มในห้องพาไปโรงพยาบาลไม่ทันเขาเอ็กซเรย์สมองและสมองเส้นฝอยแตกเยอะ อยู่โรงพยาบาลนี่ยังไม่ดีนะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะแข้งขาอ่อนหมดห้องเข้าห้องน้ำก็โหขี้เยี่ยวราดในห้องน้ำไม่มีแรง
ไม่มีแรงเดิน
ไม่มีแรง
ข้างนี้ไปหมดเลยครับลุกไม่ได้จริงๆคืออัมพาตก็คืออัมพาตจริงๆครับ
ก็มาบ้านนี้นอนอย่างเดียวก็
เดินไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้ต้องไถตัวเนี่ยมันคล้ายงูอ่ะโอ้โห
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ท้อ2 เดือนเต็มๆดูแลเขาอ่ะไม่เจอตัวเองไม่รู้ไม่ไหวแล้วอาหารเสริมตัวนี้สั่งด่วนเลยนะ ขวดแรก5หยดต่อมื้อ4มื้อได้5วันลุกเองได้สั่งต่ออีก2ขวดการลุกนั่งคุยได้ละ มันเดือนนึงอ่ะก็ลุกได้ละไม่น่าเชื่อ
แต่กลับมาได้ไวขนาดนี้ผมกลับมาขับแก๊ปได้ภายใน1 เดือนครึ่งเนี่ย ผมถือว่ายานี้วิเศษที่สุดแล้วครับ
ลุกขึ้นมาเดินได้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือน25วัน25วันปั๊บวิ่งแก๊ปเลยแอบขโมยขี่มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะดีใจอ่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อยากจะฝากให้คนที่ป่วยแบบนี้นะเปิดใจดู
คือตอนนี้ผมหายนะมาประมาณ 80% ภายใน1 เดือน 25 วันผมกินตัวนี้ครับ
สมองแตกหรือตีบให้ทานยาตัวนี้นะคะดีที่สุดช่วยหนูเดินได้เป็นเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ เป็นมา8 เดือนแล้วค่ะ
จากอาการที่ติดเตียงใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนนี้คือ
โดยที่ไม่ต้องมีคนจับเดินได้แล้ว
แล้วทานไปกี่ขวดอะคะ
4 ขวดแล้วค่ะ
แล้ว
แขนยกไม่ได้ยกได้แล้วค่ะตอนนี้
โอ้โห สุดยอด พี่ฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหาหรือประทับใจในเอโดซีบ้างคะ
แต่สมองแตกหรือตีบให้ทานยาตัวนี้นะคะดีที่สุดช่วยหนูเดิน
เส้นเลือดในสมองแตกลงว่าเราเกิดกับเราด้วย โรคแบบนี้
ยานี่ก็ดีนะ เขาเคยกินได้3-4 วันไม่ถึงอาทิตย์แกก็แบบเดินตอนที่แกยังไม่กินแกก็จับราวเดินนะแต่เราต้องประคองขาแกยังอ่อนไงคือขายกแกยกขาไม่ได้ไง พอแกกินตัวนี้แกงอขาขึ้นมาได้ไง
เส้นเลือดในสมองแตก3 เดือนเลยครับ
3 เดือนคือติดเตียง3 เดือน
ครับผมลงว่าเราเกิดกับเราด้วยโรคแบบ
ตอนที่น้องเป็นแรกๆเนี่ยแม่รู้สึกไง
อ๋อโอ้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแล้วอย่างนี้จะทำยังไงสารพัดเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวลิงลุกไม่ได้ไงเดี๋ยวนี้ไปห้องน้ำได้แล้ว
ทำงานก็ไม่ได้
ก็หยุดเลยใน3-4 เดือนเนี่ย เขาก็แนะนำยาตัวนี้มาให้ก็ลองกินดูประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะ
ครับ
4-5 วันเนี่ยเขาก็บอกลองเดินดูก็จับราวเดินก็ปล่อยก็เดินเลย
จับราวเดินนี่ประมาณกี่วัน
ประมาณก็อาทิตย์หนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่งแล้วน้องก็ไม่จับ
ไม่จับแล้วถ้ามีอันเนี้ย
ใช้ walker เดินอย่างเดียว
เดินในบ้าน
อะไรทำให้น้องรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยทำไมเราเดินได้
มีกำลังใจครับแล้วก็ มียาเอโดซีอย่างที่ช่วยผม
ใช่
ยานี่ก็ดีนะทานแล้วดี เพราะว่าเขาฟื้นตัวเร็ว
เอโดซีดีไหมน้องรัก
ดีครับ